ครับต่อไปเป็นการเทสกล้องนะครับ Samsung NX 300 นี่นะ เปิดฝา นะครับตำแหน่งจะเป็นออโต้ วิธีการเปลี่ยนโหมดนะฮะให้หมุน นะครับ มันก็จะเปลี่ยนตรงนี้ นะฮะ แล้วก็เวลาซูมใช้มือซูมนะ แต่ว่ามันจะ auto focus เอง ส่วนตัวนี้ก็ไปศึกษาเอานะครับทั้ง auto PASM เนี่ย ก็ง่ายๆนะในเน็ตมีวิธีสอนอยู่นะครับรุ่นนี้ลองไปศึกษาดูนะครับ ตัวนี้จะมี detect หน้าด้วยนะครับ <coughs> ข้อดีของ detect หน้าก็คือเวลาเราโฟกัสมันจะเป็นสีเขียว ถ้าเป็นสีเขียวแปลว่าโฟกัสถูกต้องละก็กดชัตเตอร์เลย นะครับ ก็นี่จะลอง test ดูว่าวิธีการเป็นแบบนี้นะกล้องตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ <coughs> เราก็ดูตรงนี้ว่าเราเวลาเรา test ว่า เราถ่ายถูกต้องไหม มีวิธีดู กด preview ตรงนี้ แล้วก็กดอัดวิดีโอตรงนี้นะครับกดปุ่มมันจะเป็นการอัดเลย นะ โอเคปิดแค่อย่างนี้นะครับ เราถ่ายรูปไปแล้วนะครับต่อไปเป็นการอัดวิดีโอวิธีการอัดวิดีโอนะฮะวิธีการอัดวิดีโอง่ายๆครับกดที่ปุ่มนี้ ปุ่มเดียว มันก็จะเริ่มอัดเลยนะครับ จะมีเครื่องหมายปุ่ม สีแดงกลมๆขึ้นมานะ ก็เป็นการอัด ระหว่างอัดสามารถซูมได้ ซูมเท่าไหร่ นะครับ พอสมมุติว่าเราเสร็จแล้วเราก็กดอีกครั้งหนึ่ง นะก็เป็นอันเรียบร้อยมาดู preview ดูนะ ก็กดที่ปุ่มนี้เหมือนเดิม นี่นะแล้วก็ preview ครับนี่ก็เสร็จ แล้วกดปุ่มโอเค กลับมาที่ค่าเดิมก็จะกลับมาที่เมนูเดิมก็กดตัวนี้กดปุ่มนี้ก็มันจะ กลับมาที่ค่าการถ่ายรูปเหมือนเดิม นะ โอเคนะครับ ครับเมื่อเราถ่ายรูปอะไรเสร็จแล้วนะครับต่อไปเป็นวิธีการแชร์รูปผ่านมือถือนะครับ ก็ง่ายๆครับก็เปิดกล้องขึ้นมา เปิดกล้องก่อน นี่ครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ เสร็จแล้วเนี่ยไปที่ปุ่ม Wi-Fi เห็นไหมไปที่ปุ่ม Wi-Fi นะครับมันจะเป็นยังไง เนี่ยไปที่ปุ่ม Wi-Fi แล้วกดตัวนี้นะครับ Mobile Link นะครับ นี่ครับมันก็จะให้เราเลือก เราก็เลือกไปอันนี้นะครับ เลือกไฟล์จากสมาร์ทโฟน นะครับ สังเกตตรงนี้ มันจะมีค่ามันอยู่ นะครับมันจะปล่อย Wi-Fi ออกมา เราใช้มือถือเนี่ยฮะ เราใช้มือถือ โหลดแอปที่ชื่อ Samsung มาก่อน นี่ฮะ แอป Samsung เนี่ย ไปโหลดใน Google Play Store นะครับชื่อว่าตัวนี้ Samsung Smart Camera App เมื่อโหลดมาแล้วมันจะเป็นรูปนี้ นะครับ ก่อนที่จะใช้โปรแกรมนี้ในการอัปโหลดเนี่ย ให้เราไปที่ Wi-Fi ก่อน นะครับตั้งค่า Wi-Fi ตัวเห็นไหม AP ให้มันตรงกัน มันจะมีชื่อมันอยู่ นะฮะพอได้เสร็จเนี่ยเราถึงเปิดแอป นะ ได้เสร็จเราถึงเปิดแอปตัวนี้ เนี่ยรูปก็มาละ นะครับ เราสามารถเลือกรูปเสร็จแล้ว เราดาวน์โหลด Copy เลือกรูปเราดาวน์โหลด Copy เนี่ย มันก็จะดาวน์โหลด ไฟล์ที่เราเลือกเนี่ยลงสู่ สมาร์ทโฟนของเรา นะฮะ เสร็จแล้ว นี่นะครับ ง่ายๆก็คือเลือกแล้วก็ Copy แค่นั้นเอง เสร็จแล้วเราถึงจะมาดู ว่ามัน Copy ไว้ที่ไหนก็คือเราไปหาในอย่างเงี้ยผม Copy เอาไว้ ในนี้ นะครับ วิดีโอ
จะมีเครื่องหมายปุ่ม สีแดงกลมๆขึ้นมา
นะ เราก็สามารถที่จะเลือกรูปแล้วไปแชร์ต่อใน Facebook หรือว่าใน IG หรือว่าใน LINE ก็ได้แล้วแต่เรานะฮะ โอเค เมื่อเสร็จแล้วเราก็ปิดตัวนี้ ออก ครับเป็นภาษาไทย ตัวนี้เขาจะเลือกปิด เทิร์นไหม ก็ ออกไป ปิดไปเลยเลื่อนออกไปเลยจบแค่นี้ฮะ วิธีชาร์จกล้องนะครับชาร์จแบตนะครับ ก็ใช้แค่นี้ครับอุปกรณ์ก็คือสายที่ให้แล้วก็หัวชาร์จของมือถือรุ่นไหนก็ได้ขอให้มันมีแค่ USB นะครับ ก็ เข้าไปที่กล้องนะฮะแล้วก็เปิดตรงฝาตรงนี้ นะครับ จะมีตัวบนฮะใช้ตัวบน ใช้รูบนนะครับรูนี้ครับ รูนี้เสียบเข้าไปเหมือนชาร์จแบตเตอรี่ จะเหมือนชาร์จมือถือเลยนะครับ มันจะเขียนไว้นะครับตัวบน นะฮะแค่นั้นเอง พอชาร์จเนี่ยมันก็จะมีไฟขึ้นแล้วก็มันก็ชาร์จไปเรื่อยๆจนกว่าไฟมันจะดับนะครับ มันจะมีไฟตรงปุ่มนี้ มันจะมีไฟขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้ชาร์จอยู่ นะครับ